ต่ายน้อยหรรษาตอนที่เท่าไหร่วะกูจำไม่ตอนที่10นี่หว่าโอเค เมื่อกี้อาจจะมีอะไรบ้างโอเคเพราะปวดขี้อ่ะโอ๊ยปวดขี้ไม่ไหวแล้วฮะจะแดงเข้าอยู่ดิ เออกูจะไปขี้ได้ไงฉันปวดขี้อ่ะ คนเขาจะขี้ จะลาดแล้วไม่ไหวแล้วจะลาดแล้วขอหน่อยผู้คุม อะไรเหรอ ผมปวดขี้ ห้องน้ำก็ไม่มี นี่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  นี่นะทับไปจะแรงออกขาวแล้ว ปวด ฮะ ขอขี้หน่อยได้ไหม แก ตูแกนี่โคตรอุบาท ต่อยแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ยมันกำลังมาทางนี้แล้ว เปลี่ยนห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำ เปิดแล้วกดเข้าไปเลย โอ้โหเฮ้ยขี้แตกโอ้สบายมาก แล้วทิชชู่แล้วทิชชู่ทิชชู่ ตุ๊ติด เตะแม่งเลยมาทิชชู่กู